สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวทุกครั้งแล้วต้องซาวน้ำใช่ไหมคะ เราก็จะใส่กระป๋องเนี่ยค่ะไว้ แล้วก็ผสมด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง 1 ถึง 2 ฝาค่ะ แล้วก็ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ กะปิ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ละลายกันอย่างเงี้ยนะคะ เราจะไม่ทิ้งน้ำซาวข้าวหรอกค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นตัวสร้างฮอร์โมนให้กับต้นทุเรียนของเรานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราปลูกต้นทุเรียนของเราเอาไว้ เป็นต้นกล้าพันธุ์พื้นเมืองค่ะ กบชายน้ำนะคะ อันนี้เราอายุของเขาเนี่ยไม่ถึง 1 ปี แต่เราลงในเข่งของเราจะเรียกว่าเข่งหรือตะกร้า ตะกร้าก็ได้นะคะ เพราะว่าตะกร้าใบเล็กที่อยู่ตรงนู้นน่ะมันไม่พอมันเล็กเกินไป ถ้าอนาคตเขาโตขึ้น เพราะเราอยากได้ลูกเขาไว้กินด้วย เราจะลองปลูกให้ได้ผลผลิตก็เลยให้ใหญ่หน่อยนะคะ เราก็ทำขึ้นเองด้วยท่อ PVC และนี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนทบุรีแท้ๆสวนตะก้านนะคะ ที่เราไปซื้อมาต้นละ 300 บาทนะคะ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์หมอนทอง พันธุ์หมอนทองของนนทบุรีค่ะ สวนตะก้านกบชายน้ำ แล้วก็เข่งนี้เป็นเข่งแรกเลยที่ลงปลูกนะคะ ลองปลูกในเข่งอย่างที่ตามที่นักวิชาการของมหิดลท่านแนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกบชายน้ำพันธุ์พื้นเมืองทุกต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ลงมาได้1เดือน ต้นนี้เนี่ยลงเข่งได้1เดือน แต่2ต้นนี้เพิ่งลงได้ประมาณ3วันเท่านั้น ประมาณ3วันนะคะ เพราะว่าพอดีเราเพิ่งทำเข่งเสร็จแล้ว ก็เลยยังไม่ได้ลงนะคะ ไหมคะ อันนี้บ้านเราจะเป็นบ้านจัดสรรค่ะ เป็นบ้านจัดสรร พื้นที่นิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ถึง100ตารางวาแค่ 68.5 นะคะ แต่เราอยากทำสวนทุเรียนค่ะ เราชอบทานทุเรียน แล้วนี่ก็เป็นต้นแรก ไม่ใช่ต้นแรกค่ะ เป็นต้นที่2ที่ลงปลูกนะคะ ก็เป็นพันธุ์ก้านยาวค่ะ ก็ทุเรียนนนทบุรีนะคะ พันธุ์พื้นเมืองเช่นกันนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ก็จะเป็นเม็ดในยายปางค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะลงได้ประมาณเกือบเดือนค่ะ ส่วนต้นแรกเลย ที่เราลงนะคะ ก็คือต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นแรกที่เราได้ลงปลูกนะคะ คือพันธุ์กบพิกุลค่ะ นะคะ เราได้ซื้อเขามาเมื่อวันที่ ประมาณวันที่15 มิถุนา นะคะ แล้วก็ อาจารย์หนุ่มหรือ เจ้าของสวนตะกร้านได้บอกไว้ว่า จะต้อง พักเขาไว้สักอาทิตย์หนึ่งถึงจะลงดินได้นะคะ นะคะ ตอนนี้เท่ากับเรามีทุเรียนที่ปลูกลงดินอยู่3ต้นนะคะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนทบุรีทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็อยู่ใน เข่ง1ต้นอยู่ในตะกร้าอีก2ต้นนะคะ ตอนนี้เราจะมารดน้ำกันด้วย สูตรน้ำ รดน้ำต้นไม้ของเรา น้ำซาวข้าวรดน้ำต้นไม้ของเราสูตรพิเศษนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ราดลงไป ตรง โคนของเขา นะคะ นิดหน่อยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ นี่นะคะ พอดีว่า เข่ง ตะกร้ามันกว้างมาก เลยทำให้เราใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวพอเขาอยู่ตัวแล้วเราถึงจะใส่ดินให้เต็มนี่เลยอะค่ะ แล้วเราก็จะไปต้นอื่นกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวที่มีประโยชน์นะคะ เราก็ รดได้ทุกต้นค่ะ ไม่ใช่แต่เฉพาะทุเรียน นะคะ ผลไม้ทุกต้นที่เรามีค่ะ อันนี้เราจะรดทุเรียนก่อน นะคะ นะคะ เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญ ทั้ง แม่โจ้ และหมอเกษตรก็บอกว่าอันนี้จะเป็นสูตรของแม่โจ้นะคะ ก็จะบอกว่า ผงชูรสยาชูกำลัง นะคะผงชูรสยาชูกำลังแล้วก็กะปิเนี่ยจะเป็นตัวสร้างฮอร์โมนที่ดีให้กับต้นไม้ค่ะ เราก็เลย นำมาใส่ต้นทุเรียนของเราซะเลย นะคะ เพื่อเพิ่มฮอร์โมนเพื่อให้เขาสร้างฮอร์โมนค่ะ นะคะ นี้เราก็ แล้วอันนี้ก็เป็นขนุนพันธุ์ดีค่ะ นะคะเขาก็เริ่มสูงและเริ่มโตแล้ว ใส่ให้เขาสักหน่อย แบ่งๆกันไปนะคะ จะมี แล้วเราก็ยังมีต้นนี้อีกค่ะ นี่ต้นชมพู่เดิมทีจะตายอยู่แล้วค่ะ พอเรา ตัดใจมานะคะ มาปลูกทุเรียนเราก็มาปลูกเขาเขาก็เลยฟื้นฟูขึ้นค่ะ นะคะ นี่ค่ะปลูก อันนั้นจะเป็นหม่อนเบอรี่ค่ะอันนี้ก็ฟ้าทลายโจร อันนี้ก็เป็นต้นคะน้าฮอลแลนด์หรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด <laughs> ตายยากมากค่ะ นะคะ นะคะ แล้วเราก็จะมีมะนาวกับมะกรูด แต่คงจะไม่พอละ มะนาวกับมะกรูดกำลังออกลูกเลยค่ะ นะคะ ใส่ให้นิดๆหน่อยๆโอเค เห็นไหมคะ น้ำซาวข้าวของเรามีประโยชน์มากแล้วเราก็ นำมาผสมกับ ผงชูรสกะปิหน่อยก็จะได้ น้ำฮอร์โมนรดน้ำต้นไม้ที่ดีแล้วนะคะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะใครสนใจก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะน้ำซาวข้าวเราอย่าทิ้งค่ะ นะคะผสมผงชูรสกะปิ ถ้าใครไม่มียาชูกำลังก็ใช้แค่กะปิกับผงชูรสได้ค่ะ จะช่วยเป็นน้ำฮอร์โมนอย่างดีให้กับต้นไม้เลยค่ะ ทำให้แตกรากแตกใบแล้วก็แตกดอกไวขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ